โอเคนะครับ ก็ขอกล่าวกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ chalard TV นะครับ วันนี้เราก็มาลองเปิดกล้องกันดูเนาะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็วันนี้ก็เลยมาเปิดกล้องกันเป็นครั้งแรกในการ cast เกม ครับบนมือถือนะครับ ก็ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Resident Evil ภาค 2 นะครับ ซึ่งเป็น ต่อจากคราวที่แล้วนะครับ ที่แคร์และฟิล มา ที่สถานีตำรวจนะครับว่า มาตามหาเบาะแสของพี่ชายที่หายไปนะครับ จากภาคแรกนั่นเองนะ ภาคแรกนั้นผมยังไม่ได้การ อะไรนะ เรียกว่าการเล่นเลยนะครับ ก็เดี๋ยว ต่อไปเรื่อยๆอาจจะมีภาคแรกนะครับ ให้เราเล่นได้ชมกันนะครับ โอเคนั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับ เราเดินตรงนี้เลยเนาะตอนนี้กระสุนนะครับ ผมมีอยู่ นี้เราจะทำการ รีโหลดเข้าไปนะครับ โอเคไปกันเลย หนูแคร์ครับ ปึ๊บ ชึบ เปิดประตูแล้วนะ ฉาก cutscene นะครับ ถ้าใครได้ดู ภาค 3นะครับ เราจะจำได้ว่า
Are you the only officer?
ตำรวจคนนี้เขาจะไปนอนอยู่ในห้องนะครับ
Who are you?
Claire. Claire Redfield. I'm looking for my brother Chris.
We lost contact with him over 10 days ago. Chris, Jill, Barry. Every last STARS team member has disappeared.
ขออนุญาตเพิ่ม เสียงนะครับ
We should have listened to them.
What happened?
About 2 months ago, there was this incident involving these zombie-like creatures in a mansion located in the outskirts of this city. Chris and the other STARS members discovered that Umbrella was behind everything, at the risk of their own lives. But no one
ตอนนี้นี่เขาได้รู้
believed them.
เบาะแสนะครับของพี่ชายของเขานะครับว่า
Are you okay?
หายไปไหนนะครับ
Don't worry about me. Just rescue the survivors in the other rooms. Here, take this key card. You should be able to unlock the doors in the hall with this.
นี่เขาให้คีย์การ์ดเรามานะครับ เพื่อไปที่ ปลดล็อกประตูนั่นเองนะครับ
Now go.
But...
Just go.
Okay. Just hang in there. I'll be back soon.
ล็อกประตูนะครับ ประตูล็อกนะครับเราไม่สามารถไปได้นะครับ งั้นเราเดินย้อนกลับมาตรงนี้นะครับเพื่อเอาคีย์การ์ดนะครับ คีย์การ์ดมาใส่ไว้ในคอมนะครับ นะเราจะทำการใช้เจ้า คีย์การ์ดนะครับเพื่อทำการปลดล็อกประตูนะครับ คุณต้องการใช้คีย์การ์ดไหมครับกดไปเลยครับใช้นะครับ ปลดนะครับปลดเหมือนกัน โอเคงั้นเราไปกันเลยนะครับผจญภัยกันต่อนะครับ part นี้ก็เป็น part ที่2นะครับของ Resident Evil ภาค2นะ เดี๋ยวลำบากนิดนึง โอเคไปเลยหนูแค่ นี่ก็เป็นห้องนะครับ มีอะไรไหม ไม่มีเดี๋ยวเราจะเอานี้มาเก็บกันนะครับ แสดงว่าเรายังไม่อะไรเก็บเลยนะครับอันนี้มีเอกสารนะ เป็นเอกสารนะครับ2236คืออะไร236นะครับเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกัน เราใช้กุญแจผีนะครับดึงออกมา เป็น พวกยานะครับเดี๋ยวเราเอาไปเก็บกัน ผมจำได้ว่า ไอของพวกนี้นะครับมันจะเชื่อมโยง กันอีกของลีออนนะครับ ของทุกอย่างมันจะเชื่อมโยงหากันนะครับ เฮ้ยตัวอะไรอะ เฮ้ย ต้องเกิดมีอะไรแน่ๆเลย นี่ผมนอนถ่ายนะครับผมไม่ได้นั่งถ่ายนะ โอเคไปเลยแคลร์ นี่จะเป็นสายไฟนะครับเพิ่งขาดอยู่ นี่มีคนหัวขาดอยู่นะครับ เอาครับฉากคัตซีนนะครับ โอ้ สวยแล้ว
Oh my.
แค่ชักปืนแค่ โอ๊ย โอ้ยแค่ ตายไหม โอเค ล็อกนะครับ ไอ้ตัวนี้เนี่ยถ้าเราไม่ใส่ศูนย์นะโดนประมาณทีเดียวก็ตายนะครับ โอเคไปเลย ตัวนี้มีอะไรไหมนะครับ เอ๊ะ เอกสารนะครับ ข้ามมาก่อนนะเพราะว่าผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ เอานี้มีอะไรให้เล่นไหม ไม่มีอะไรเลยนะครับนั้นเรากลับนะครับ ไม่มีอะไรเลย โต๊ะ โอเคไม่มีอะไรเลยนะครับ ออกมาแล้ว โอ้โห โอเค โอ้ยแค่ อ๋อมึงเล่นอย่างนี้เลย หัวหลุดไปซะ เอาอีกแล้วตัวนี้เอาอีกแล้ว หัวหลุดไป เสียงเพลงนี้ใช่เลย ตอนนี้เนี่ยลีออนสามารถมาเปลี่ยนเสื้อผ้าได้นะครับ นะเหมือนจะมีเอกสารสำคัญอยู่นะครับ เป็นเอกสารนะครับ โอเคตอนนี้ไม่มีอะไรเลยเนาะนี่มีอะไรหรือเปล่า เหมือนที่ล้างฟิล์มนะครับ เราจะยังไม่เซฟนะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อเรื่อยๆอีกแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปอีกสัก นิดนึงแล้วกันนะครับก็ ตุบตุบตุบ ไม่มีใครอยู่นะ อะไรเอ่ย อ๋อให้เราดันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดัน อันนี้กันนะครับ เราจะดันเยอะนะเดี๋ยวเราไม่มีที่นะครับ โอเค ดันมาครับดันมา ได้แล้ว คิดตันนะครับโอเค ไปกันเลย ประตูล็อกนะครับต้องใช้ลูกกุญแจไปโผล่ โอเคครับ เรามาค้นหาอะไรกันนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะครับตรงนี้ นี่คือสมุดบันทึกนะครับ สมุดบันทึกของแคลร์ เรดฟิลด์ มันเป็นสมุดบันทึกของพี่ชายของแคลร์ครับ ได้เหรียญมานะครับ นี้มีอะไรนะครับ ไม่มี แล้วฝั่งนี้ล่ะ ตำรวจเป็นวิทยุสื่อสารนะครับไม่มีอะไร โอ้ เจ๋ง นะครับ เครื่องอะไรเอกสารเก่าๆนะครับโอเค กลับมาก่อนนะครับ เหมือนว่าจะมีแฟกซ์มานะครับ เป็นไฟล์เอกสารนะครับซึ่งเกี่ยวอะไรกับข้องานไอคอนเซปตี้นี่แหละนะครับผมอ่านไม่ออกนะ โอเค เราจะกลับไปที่ ตรงด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของสถานี ตำรวจและครูนะครับตรงที่เป็น คนถือ อะไรนะตรงรูปปั้นอ่ะที่เราเข้ามาครั้งแรกเลยใช่ไหมยังจำได้ใช่ไหม ครั้งแรกปุ๊บ มันจะมีรูปปั้นอยู่นั่นแหละเราจะเอาเหรียญไปใส่กันตรงนั้นนะครับ ขากลับต้องระวังให้ดีนะ โอเคไป อุ๊ย แค่รุดดึงออกมาแค่ โอ้ย เราไปทางนี้ไม่ได้นะ พี่ขอลายเซ็นนะครับ โอ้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 เกือบไปแล้วแค่ โอ้ย โอเคครับ ไม่มั่นใจนะครับตรงนี้จะมีผีโผล่มาหรือเปล่า โอเคนะครับเรากลับมาที่จุด น่าเป็นของ กิ้งกิ้งมีใครอยู่ไหม ไม่มีครับ นี่นะครับเราจะเอาเหรียญมาใส่กันตรงนี้เลยนะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้ ครับให้เราเอาเหรียญมาใส่นะครับ กุญแจก็จะไหลออกมา กุญแจรูปไปโผล่โอเคเก็บมา โอเคนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเป็นไงบ้างครับกับ Resident Evil ภาค 2 นะครับถ้า ท่านผู้ชมท่านใดนะครับชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับก็ ขอตัวจบ part 2ไว้เท่านี้ก่อนนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ part ที่3 part หน้าเลยเนาะก็ ไม่มีอะไรมากนะครับก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับผม
Yeah.